อ่ะนะครับลูกสำหรับจากที่เมื่อวานเนาะเราจบไปในเรื่องของการสร้างคำวันนี้ครูจะขึ้นในส่วนของวรรณคดีและก็วรรณกรรมนะครับที่เป็นของในเรื่องของโคลงโลกนิต สาเหตุนะครับชื่อว่าโคลงโลกนิตครูขอพูดเรื่องในส่วนของชื่อก่อน
ครูคะหนูอยู่ข้างนอกไม่มีหนังสืออะค่ะ
นะครับ ไม่เป็นไรลูกงั้นก็ฟังไปเรื่อยๆนะฟังได้ นะครับโคลงโลกนิตทำไมเขาถึงใช้คำว่าโคลง นะครับเพราะว่าตามหลักของวรรณคดีและก็วรรณกรรมตัวนี้นะครับลูกโคลงเป็นบทประพันธ์ประเภทหนึ่งของร้อยกรอง นะครับเหมือนที่ครูเคยพูดไป ก็จะมี กลอนกาบฉันร่ายและก็โคลงโคลงฉันกาบกลอนร่าย กาบเราเรียนไปแล้วเนาะประเภทกาบก็นั่นก็คือกาบยานี11กลอนประเภทกลอนบทละครในเรื่องของสังทองส่วนที่เขาใช้คำว่าโคลงโคลงก็คือเป็นโคลง ส่วนโคลงที่ใช้ในการ พระนิพนธ์ขึ้นมากูใช้คำว่าพระนิพนธ์เนาะเพราะว่า จะเป็นคนที่ นิพนธ์นะครับเรื่องนี้ขึ้นมา ก็คือใช้คำว่าโคลงดังนั้นโคลงก็เป็นบทประพันธ์ประเภทหนึ่งของร้อยกรองนะครับแต่งด้วยโคลงและแต่งด้วยโคลงประเภทไหนโคลงสี่สุภาพเหมือนกาบใช่ไหมกาบก็จะมีกาบยานี11กาบสุรางคนาง28กาบฉบัง16โคลงก็เช่นกันแต่งด้วยโคลง สี่สุภาพโคลงสี่สุภาพนะครับโคลงสี่สุภาพดังนั้นสาเหตุที่เขาใช้คำว่าโคลงขึ้นต้นก็คือใช้ในส่วนของประเภทของร้อยกรองแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพ แล้วโลกนิตตัวนี้ไม่ได้อ่านว่านิตินะครับตามหนังสือของนักเรียนเลยนะไม่ได้อ่านว่าโคลงโลกนิติอ่านว่าโคลงโลกกะนิต โลกตัวนี้ก็คือก็หมายถึงโลกนี่แหละลูกหมายถึงโลกหมายถึง แบบแผน นะครับ หมายถึงที่เราอยู่ บนโลกนี้ ส่วนนิตตัวนี้แปลว่าแบบแผน นะครับ นิตตัวนี้แปลว่าแบบแผนแบบอย่างได้หมดนะครับดังนั้น ชื่อของโคลงโลกนิตก็คือ บทประพันธ์ประเภทโคลงที่ว่าด้วยแบบแผนของโลก นะครับที่ว่าด้วยแบบแผนของโลกหรือถ้าบอกเป็นภาษาสามัญบ้านๆก็จะบอกว่าเป็นไง โคลง ที่เกี่ยวกับ การให้ข้อคิดให้คติเพื่อที่เราจะต้องนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ในแต่ละวันนั่นเอง ส่วนมันจะสอนในเรื่องอะไรล่ะมันเป็นโคลงอะไรนะครับครูให้นักเรียนศึกษาไปแล้วนะครับพอมีใครตอบครูได้ไหมว่าโคลงโลกกันนี้เนี่ยมันสอนเกี่ยวกับอะไรลูกมันสอนเกี่ยวกับการนำไปใช้แต่ว่ามันใช้หลักการอะไรเข้ามาในการแต่งโคลงสี่สุภาพ มันใช้หลักการของอะไรเข้ามา โลได้ยินเสียงครูไหมลูก มันใช้หลักการของ สำนวนสุภาษิตใช่ไหม มันใช้หลักการ
ใช่ครับ
มันใช้หลักการของสำนวนสุภาษิต สำนวนสุภาษิตคำพังเพยเราเรียนมาแล้วในภาคเรียนที่1นะครับแต่ว่ามันก็เป็นสำนวนทั่วไปเป็นความเรียงทั่วไปแต่นี่เขานำสำนวนนะครับมาทำให้เป็นโคลงสี่สุภาพ นั่นก็คือหลักการที่เขาไปหยิบมาแล้วใครล่ะ ลูกใครเป็นผู้ ชำระเขาใช้คำว่าชำระโคลงนะลูกเนี่ยอยู่ตรงนี้ เขาใช้คำว่าชำระโคลงโคลงรอลิงนะไม่ใช่รอเรือ ชำระชำระหมายถึงอะไรลูกเหมือนเวลาเราอาบน้ำชำระร่างกายเราอะ แต่ถ้าชำระโคลง
แบบทำขึ้นมาใหม่เหรอครู
ก็คือปรับปรุง นะครับ ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น คำว่าชำระโคลงก็คือปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น แล้วใครล่ะเป็นคนชำระโคลง
สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศรครับ
ถูกต้องนะครับแสดงว่าไปศึกษามานะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร นะครับเป็นคนชำระโคลง แล้วนะครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยนะครับ ใครเป็นผู้สั่งให้กรมพระยาเดชาดิศรชำระโคลง ใครครับ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง
พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เท่าไหร่ลูกรัชกาลที่เท่าไหร่แห่งราชวงศ์จักรี
รัชกาลที่สามพ่อครู
ถูกต้องรัชกาลที่3นะครับแห่งบรมวงศ์ราชจักรี ดังนั้นนะครับ สมเด็จ กรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยนะครับก็ได้รับคำสั่งจาก รัชกาลที่3ครูขอใช้ย่อๆเนาะรัชกาลที่3เนี่ย นะครับให้ชำระโคลง ปกตินะครับแสดงว่ามันมีมาอยู่แล้วใช่ไหมมันมีมาอยู่แล้วใช่ไหมครับตามที่เขาบอกว่าเนี่ยมันมาจากคัมภีร์อะไรลูกคัมภีร์ของอินเดียใช่ไหม เป็นวรรณคดีคำสอนหรือว่าเป็นประเภทของคำกลอนนะลูกกลอนคำสอน เขาว่าที่รู้จักกันแพร่หลายมามีมาตั้งแต่สมัยไหนสุโขทัย พร้อมกับ ในช่วงเดียวกับที่ เพราะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช่ไหม นั่นแหละโดยกวีแต่งขึ้นจากสุภาษิตเก่า แสดงว่าสุภาษิตเนี่ยเรามีใช้มาตั้งนานแล้วแต่งมาจากสุภาษิตเก่าแก่ที่มีอยู่ในคัมภีร์ของอินเดีย และคัดลอกต่อกันมาช้านานหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเวลาอ่านแบบนี้นะครับเราจะไม่อ่านว่าโปรดเกล้าเฉยๆนะ เวลาอ่านเราจะต้องอ่านเป็นคำเต็มโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์ ปฏิสังขรณ์หมายถึงอะไรลูกปฏิสังขรณ์ ปฏิสังขรณ์ หมายถึงซ่อมแซมนะครับให้มันทำไม ให้มันแข็งแรงปฏิสังขรณ์ก็คือมันใกล้จะผุใกล้จะพังแล้วอ่ะลูกเราก็ไปซ่อมแซมให้มันแข็งแรงให้มันทนทานเพิ่มมากขึ้นเขาใช้คำว่าปฏิสังขรณ์ ทำไมเขาใช้คำนี้ล่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรลูกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นวัดเขาก็เลยใช้คำว่าปฏิสังขรณ์เขาจะไม่ใช้คำว่าซ่อมแซม อยู่ในกรุงเทพมหานครมีใครเคยไปไหมลูกวัดนี้ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วัด พระเชตุพน คนรูป นี่นะครับเห็นรูปไหมลูก รูปไปไหม ไปอยู่เนาะ หรือที่เรียกว่าวัดอะไรลูกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือเรียกว่าวัด โพ ใช่ไหม วัดโพที่มียักษ์นะลูกยักษ์สองตนนะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็ไปได้นะครับมันจะอยู่แถวบริเวณแถวสนามหลวงเนาะถ้าครูจำไม่ผิดวัดจะเยอะมากวัดพระแก้วก็อยู่แถวนั้นศาลหลักเมืองก็อยู่แถวนั้นนะครับก็คือตรงนี้ก็คือ รัชกาลที่3เนี่ยให้ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนี่ยนะครับให้แข็งแรงนั่นเองอ่ะย้อนกลับเข้ามา นะครับ แล้วให้จารึกความรู้หลายแขนง นะครับทั้งด้านวรรณคดีโบราณคดีพระพุทธศาสนาประเพณีตำรายาตลอดจนสุภาษิตต่างๆลงแผ่นศิลาศิลาแปลว่าอะไรลูกศิลา ศิลาศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ศิลาแปลว่าอะไรครับ ศิลาแปลว่า เด็กๆได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะเห็นเงียบศิลาแปล
ได้ยิน
ศิลาแปลว่าหินนะครับดังนั้น ก็เลยให้ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนหรือวัดโพเนี่ยลูก พอปฏิสังขรณ์ปุ๊บก็ให้ไปจารึกเนี่ยลงแผ่นศิลาที่เกี่ยวกับสุภาษิตต่างๆนะครับที่ประดับ ผนังปูชนียสถานต่างๆในพระอาราม ดังนั้นเวลาถ้าใครมีโอกาสได้ไปเนี่ยก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่ามันเป็นไปตามที่หนังสือเขาบอกไว้หรือไม่ถ้าใครมีโอกาสได้ขึ้นไปกรุงเทพมหานครนะครับก็ไปเที่ยวได้ ที่ประดับศาลาทิศพระมณฑปตรงนี้อ่านออกเสียงดอเด็กนะครับทอมุนโทตัวนี้ออกเสียงจะไม่อ่านว่าพระมณฑปนะลูกอ่านว่าพระมณฑป พระมณฑป ลักษณะนามใช้หลัง รู้จักพระมณฑปไหม แป๊บหนึ่ง พระมน นะครับนี่ เขาเรียกว่าพระมณฑป ตรงนี้เลยนะลูก ที่อยู่เป็นยอดขึ้นไปสูงๆเขาเรียกว่าพระมณฑป โอเคเนาะพอรู้ไปแค่เป็นความรู้เสริมเฉยๆนะครับย้อนกลับเข้ามา พระมณฑปสี่หลังนะครับหลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้านะครับบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรก็ ทรงชำระโครงนะครับโคลงโลกนิตสำนวนเก่าโดยทรงรักษาฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพไว้ดังนั้นแต่งด้วยโคลงประเภทโคลงสี่สุภาพ นี่ก็คือที่ไปที่มานะครับว่า ใครเป็นคนชำระนะครับเป็นคน ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นแล้วก็ได้รับคำสั่งจากใคร พอหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ กรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยก็ทรงพระนิพนธ์ ไม่มีคำว่าราชเนาะเพราะว่าไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์ก็ใช้แค่คำว่าพระนิพนธ์แต่ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์แต่งขึ้นมาเนี่ยจะใช้คำว่าพระราชนิพนธ์ ก็เลยทรงพระนิพนธ์โคลงนำสองบทแรก นำนะครับเป็นบทนำอ่ะก่อนจะเกริ่นเข้าสู่ โคลงโลกนิติที่มันเป็นสุภาษิต นะครับก็ต้องเกริ่นก่อนเหมือนเวลาเราจะ เขียนเรียงความหรืออะไรเนี่ยเราจะต้องเกริ่นที่ไปที่มาก่อนว่ามันคืออะไร นะครับกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยก็เลยเกริ่นไว้อยู่2บทแรกเพื่อกล่าวถึงที่มาของการชำระโคลงโลกนิติ ว่า ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่3นั่นเองอ่ะเรามาดู หน้า199นะครับนักเรียนเปิดควบคู่กันไปนะ
ครูครับครู ตอง
ว่าไงลูก
ครูตองใกล้จบยังครู
ครับ ยังลูก ยัง เดี๋ยวครูขออธิบายหน้านี้ก่อน เอาหน้านี้ให้จบแล้วครูก็จะหยุดหนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหนลูก อ่ะต่อเนาะนี่ก็คือลักษณะของโคลงสี่สุภาพเดี๋ยวครูจะไปสอนในเรื่องของฉันทลักษณ์คร่าวๆนะครับ เขาบอกว่า อันขยมบรม นเรศเรือง รามวงศ์ นักเรียนลองสังเกตดูนะโคลงสี่สุภาพข้างหลังมันจะสั้นๆเนี่ยสั้นๆแบบนี้ นะครับ อ่ะ มาดูทำนอง อันขยมบรมนเรศเรืองรามวงศ์ พระพานแผ่นพระไทยทรง สืบไทย แสวงยิ่งสิ่งสดับองค์ โอวาท หวังประชาชนให้ อ่านแจ้งคำโคลง ดังนั้นเรามาดูก่อนอันขยมตัวนี้ มันหมายถึงอะไรลูกหนังสือของนักเรียนมันมีไหมท้ายล่างสุดเขาเขียนให้หมายเลข1หมายเลข2ให้หนูไหมลูก มีไหม
ใช่ครับ
มีไหม เลข1ข้างบนตรงเนี้ยเขาจะอธิบายไว้ข้างล่างสุด ในหนังสือของนักเรียนมีไหมลูก อยู่หน้า 190มันหมายถึงอะไรลูกการที่บอกว่ามันหมายถึงข้าหรือข้าพเจ้าใช่ไหม
อ๋อมีครับมีครับ ข้าม ข้าม
มันหมายถึงข้าหรือข้าพเจ้าเนี่ยก็คือกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ย
ครับ
บรม หมายถึงอะไรลูกบรม หมายถึง อย่างยิ่ง บรมหมายถึงอย่างยิ่ง นะครับหรือ ที่สุด นเรศ นเรศหมายถึง อะไรลูกนเรศ นเรศวร หมายถึง
ไม่รู้ครูชื่อคนเหรอครับ
พระราชาหรือพระมหากษัตริย์นะครับนเรศ หมายถึงพระ ราชา หรือว่าพระมหากษัตริย์พระมหา กษัตริย์ ลิยอกรันในที่นี้คือใครลูก รัชกาลที่3ใช่ไหม เรืองเรืองตัวนี้ล่ะลูกเรืองเรืองมาจากคำว่าเรือง ก็คือรุ่งเรืองนั่นแหละมาจากคำว่าเรือง รามวง เอาราม รามในที่นี้ก็หมายถึง งาม วงตัวนี้ก็หมายถึงอะไรลูกเชื้อ
เชื้อพระวงศ์
พระวงศ์หรือเชื้อสาย เขาก็พูดเปรียบเทียบว่ารัชกาลที่3เนี่ยทำไมลูก ได้ทรงมีพระราชประสงค์เนี่ย เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความสง่ามีความงดงามเป็นเชื้อสายแห่งราชวงศ์จักรีเนี่ย ให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้ทำไมชำระโคลง ชำระโคลงโลกนิตขึ้นมาอีกครั้ง พระผ่านแผ่นผัดไทยทรงผัดไทยแปลว่าอะไรลูกผัดไทย ผัดไทยของไทยทุกส่วนที่อยู่ในเพลง ถึงอะไรลูก
ประเทศไทยเหรอคะ
ประเทศไทยประเทศไทยรวมกันเป็นหมายถึงแผ่นดิน ผัดไทยหมายถึงแผ่นดิน พระผ่านแผ่นผัดไทยทรงสืบไทยก็คือผู้ที่สืบเชื้อสายสืบราชวงศ์ผู้ปกครองแผ่นดินนี่แหละแห่งเมืองสยามใช่ไหมเพราะว่าแต่ก่อนประเทศไทยเขาเรียกว่าสยามใช่ไหมลูกยังไม่ใช้คำว่าไทย ต่อมาไทยไทยตัวนี้หมายถึงอะไรลูกไทยสระไอ หมายถึงผู้เป็นใหญ่ หมายถึงผู้เป็นใหญ่อ่านตรงไหนไม่ออกถามครูนะตัวหนังสือครูมันอาจจะตัวใหญ่ไปหน่อยครูเขียนใน iPad นะครับสืบไทยก็คือผู้เป็นใหญ่ที่สืบแห่งราชวงศ์จักรีนะครับ เป็นผู้ให้ชำระโคลงให้ข้าพเจ้านี่ชำระโคลงต่อมา แสวงยิ่งสิ่งสดับองค์โอวาทโอวาทหมายถึงอะไรลูกโอวาท เวลาเราดูข่าวในพระราชสำนัก พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ให้โอวาทว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้โอวาทคืออะไรลูก
คำสอนหรือเปล่า
คำสอนคำแนะนำคำสอนถูกต้อง คำแนะนำ หรือว่าคำกล่าวสอน
ถูกต้องครับ
ว่าไงลูก
ถูกต้อง ไอ้เสร็จแล้วครูแบตจะหมดแล้ว
อ๋อแบนหมด <laughs> ชาร์จได้ลูกชาร์จได้นะ
ผมไปชาร์จแล้วครู
โอวาทโอวาทก็คือให้คำแนะนำนะครับก็คือพระราชประสงค์นั่นแหละให้กรมพระยาเดชาดิศรเนี่ย ไปชำระโคลงโลกนิตให้คำแนะนำให้คำสอนกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยนะครับแสวงยิ่งสิ่งสดับองค์สดับแปลว่าอะไรลูกสดับ สดับแปลว่า ได้ยิน สดับแปลว่าได้ยิน หวังประชาชนให้ จุดประสงค์ก็คือทำไมของการชำระโคลงในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะหวังให้ ประชาชนทำไม ได้อ่านได้ศึกษาโคลงโลกนิตนี้ นี่คือจุดประสงค์ เพื่อที่จะให้ประชาชน นะครับได้อ่านได้ศึกษาแจ้ง แจ้งในที่นี้ก็คือชัดเจน นะครับอ่านแล้วสามารถนำไปปฏิบัตินำไปใช้ได้เกี่ยวกับโคลงโลกนิตนี้นั่นเอง ต่อมา คันโลงโลกนิตนี้นมนาน มีแต่โบราณกาลเก่าพร้อง เป็นสุภาษิตสาร สอนจิตกลดังสอยสอดคล้องวิยาวายในการ คันโลง คันโลงตัวนี้ก็มาจากอะไรลูก ก็มาจากโคลง นะครับ มันแผลงมาจากคำว่าโคลงนั่นแหละโคลงโลกกนิตนี้นมนานนมนานหมายถึงอะไรลูกนมนาน หมายถึง นานมากใช่ไหม คำว่านานมากนี้ก็คือมีมาตั้งแต่อดีตแล้วใช่ไหมเพราะว่าที่เขาเกริ่นไว้ก่อนเนื้อหาหน้านี้ที่เขาบอกว่าโคลงโลกกนิตเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงสมัยปัจจุบัน สมัย ราชวงศ์จักรีเนี่ยก็ถือว่ามีมานมนานแล้วโคลงโลกกนิตเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมามี นะครับ มีแต่โบราณกาลเก่าพร้องพร้องตัวนี้หมายถึงอะไรลูกเก่าพร้อง พร้อง หมายถึง พูด หรือกล่าว นะครับ พร้องตัวนี้หมายถึงพูดหรือกล่าวแสดงว่าพูดมากล่าวมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วตั้งแต่นานแล้วโคลงโลกนิติเนี่ยและก็มีมาตั้งแต่นานมากนมนาน เป็นสุภาษิตสารสุภาษิตตัวนี้มาจากสุภาษิตนั่นแหละนะครับลูกแค่มันเป็นภาษาบาลีสันสกฤต สุภาษิตตัวนี้ก็คือสุภาษิตเป็นสุภาษิตสาร สารที่นี่หมายถึงเนื้อแท้ เนื้อแท้ หรือแก่น ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้คำว่าแก่นสารใช่ไหม สุภาษิตเนี่ยเป็นแก่นที่เอาไว้ใช้ทำอะไรไว้ใช้สอนจิต สอนจิตก็คือให้มนุษย์เนี่ยให้ประชาชนเนี่ยอ่านแล้วนำไปปฏิบัติในทางที่ดี นะครับ กลดั่งสร้อยสอดคล้องเวี่ยไว้ในกันกลในที่นี้หมายถึงอะไรลูกกล หมายถึง ลวงใช่ไหม หมายถึงลวงทำไมต้องมาลวงล่ะ ก็คือเขาใช้สุภาษิตเนี่ยเป็นสิ่งสอนใจเป็นสิ่งอุปมาอุปไมยเป็นกล ให้คนอ่านแล้วเกิดการคิดวิเคราะห์ เกิดการคิดวิเคราะห์แล้วนำไปปฏิบัตินำไปสอนจิตมันเป็นกลอีกอย่างหนึ่งโดยที่ไม่ได้บอกตรงๆใช่ไหมไม่ได้บอกตรงๆว่าเนี่ยเธอคบคนชั่วนะเธอคบคนชั่วอยู่นะเธอห้ามคบแต่นำกลตัวนี้กลสุภาษิตเนี่ยมาใช้ในการอบรมสั่งสอนนะครับสอนจิตแทนอย่างเช่นคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลใช้ในเชิงกลมาหลอกล่อมาลวงลวงในที่นี้คือลวงในทางดีนะครับไม่ใช่ทางไม่ดีนะ
ผล
เวี่ยไว้ในกัน กันตัวนี้แปลว่าอะไรลูก กัน เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายเป็นคำราชาศัพท์ เวี่ยไว้ในกัน
เนี่ยมันในภาคการ
งานเกษตร
หัวใจเหรอครู
แปลว่าหูพระกันพระกันแปลว่าหูดังนั้น ให้มันเนี่ยทำไมลูกเป็นกล ให้มันวนให้มันฟังอ่านแล้วฟังแล้วพูดให้มันอยู่ในหูเนี่ยอยู่ตลอดเวลา นี่ก็คือสองบทแรกที่กรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยนะครับทรงพระนิพนธ์ขึ้นใช้ในการเกริ่นก่อน เป็นพระราชประสงค์ของรัชกาลที่3ว่าทำไมถึงต้องให้ชำระโคลงนี้ขึ้นมา พอเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
พอเข้าใจเนาะอ่ะดังนั้นนะครับเดี๋ยวมันเยอะมากจนเกินไปวันนี้พอแค่นี้นักเรียนจดทันไหมลูกจดไว้นะ เดี๋ยวครูจะทดสอบ
พอทันครับทันครับ
ครูจะทดสอบหลังเรียนด้วยถ้าจดไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ได้ลูกถ้าใครสามารถเดี๋ยวครูจะ ส่งตัวนี้เข้าไปในกลุ่มให้อีกทีหนึ่ง
ครูผมแคปหน้าจอไว้แล้วครู
มี ใครจะสอบถามครูไหม เกี่ยวกับวันนี้ที่ไปที่มาว่าทำไมถึงชื่อว่าโคลงโลกกนิษฐ์แล้วโคลงโลกกนิษฐ์มันหมายถึงอะไรแล้วใครให้พระราชประสงค์ให้กับใครไปชำระโคลงมา รู้แล้วนะรู้ที่ไปที่มาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เจอแล้วครับ
มีใครสวิตจะสอบถามอะไรครูเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาวันนี้ไหมครับลูก
อืมไม่ครับ
ไม่มีเนาะ ก็ถ้าไม่มีอะไรสอบถามอีกครึ่งชั่วโมง ให้หนูไปพักผ่อนได้เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาต่อหน้าเดิมโอเคนะ
ครับ
ครับกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
คุณต้องสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมครับต้องขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ